สวัสดีครับทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่BeeLamsingTVนะครับดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับท่านผู้ชมเราผ่านวันแห่งฝันร้ายกันมานะครับต้องบอกว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้หนักหน่วงขนาดนี้มาก่อนแล้วครับในรุ่นของเรานะครับสำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวก็หวังว่าทุกคนยังไหวแล้วก็จะผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกันนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับผ่านพ้นไปให้ได้นะครับเพราะเชื่อว่าโอ้โหมันสั่นสะเทือนความรู้สึกของใครหลายต่อหลายคนเหลือเกินนะครับทีนี้มาว่าถึงเรื่องกีฬาวันนี้ใส่เสื้อมาเป็นสีสักหลาดเลยเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของสนุกเกอร์ล้วนนะครับเพราะว่าในการแข่งขันสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกครั้งที่ 49 แล้วนะครับที่ Crucible Theatre นะครับในเมืองเชฟฟิลด์กำลังจะทำการแข่งขันในรอบคัดเลือกนะครับรอบคัดเลือกนี้จะแข่งขันวันที่ 7 ถึง 16 เมษายนนี้ที่ English Institute of Sport ในเชฟฟิลด์นะครับเพื่อเฟ้นหาสุดยอดนักสอยคิว 16 คนเข้าไปสู่ Crucible Theatre ไปเจอกับอีก 16 คนระดับมือท็อปของโลกซึ่งปีนี้ที่ Crucible Theatre สังเวียนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนนะครับไปจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคมนี้นะครับซึ่งปีนี้ชื่อว่านะครับก็คือ Halo World Snooker Championship นะครับหลายคนได้ยิน Halo เนี่ยนึกว่าเป็นจักรยานในรุ่นที่อย่างผมเนี่ยนะครับยังเป็นเด็กๆเนี่ยนะครับ Halo Master ดังมากใครเคยปั่นบ้าง Halo Master กับ GT นะฮะโอ้สุดมากในตอนนั้นนะครับ Halo เองเนี่ย มาเป็นผู้ให้การสนับสนุนใหม่ซึ่งเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงอย่างมากเลยในเรื่องของประสิทธิภาพและประสิทธิผลในอุตสาหกรรมบริการด้าน IT นะครับซึ่งพวกเขาเนี่ย เป็น ผู้ให้การสนับสนุนกีฬาระดับโลกมาแล้ว 2 อย่างนั่นก็คือในวงการฟอร์มูล่าวันนะครับหรือว่ารถสูตร1กับทีมแมคคาเรนนะครับแล้วก็สโมสรฟุตบอลก็คือ Ipswich Town นั่นเองนะครับปีนี้ทาง Halo นั้นเข้ามาสนับสนุนสนุกเกอร์นะครับคาดกันว่ารายการนี้จะมีผู้ชมมากถึง 500 ล้านคน ทั่วโลกนะครับผ่านทาง BBC TNT Sport นะครับ Euro Sport ก็ CCTV 5 นะครับรวมไปถึงWST Play แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆบ้านเราก็ True Vision ครับจะเป็นผู้ถ่ายทอดสดนะครับ ก็แน่นอนที่สุดครั้งนี้จะมีถึง 128 คนเข้าทำการแข่งขันมีนักกีฬาไทยลงทำการแข่งขันกันหลายต่อหลายคนครับ 1. มิ้งค์สระบุรีณัชชารัตน์วงหฤทัย 2. ใบพัดศรีราชาครับสิริภาพรนวลทคำจันทร์ 3. ควิดคิวเฮาส์มนัสวินเพชรมาลัยกุลนะครับ 4. ซันนี่สายล่อฟ้าก็คืออัคนิส่งเสริมสวัสดิ์ 5. นพพลแสงคำหรือว่าพยัคฆ์ปากน้ำนะครับหมูปากน้ำและ 6. เอฟนครนายกเทพชยาอุ่นหนูซึ่งทั้ง 6 คนจะลงทำการแข่งขันในรอบคัดเลือก 4 คนจะเล่นตั้งแต่รอบแรก ส่วนอีก 2 คนจะเล่นในรอบที่ 3 ผลการจับสลากออกมาแล้วใครเจอใครไปดูครับ BeeLamsingTV นำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น เป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี 7 ปี หรือส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท พร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 4,999 บาท พิเศษ กล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรี มีจำนวนจำกัด รีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีดได้แล้ววันนี้ จนถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้ท่านผู้ชมสามารถติดตามบีแหลมสิงห์ได้นะครับในทุกช่องทางนะครับณช่วงเวลานี้นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย ขวัญเอ้ยขวัญมาครับ ก็ต้องบอกแบบนั้นเลยนะครับ เอาละทีนี้มาว่ากันถึงการจับสลากของนักกีฬาไทยในการแข่งขันสนุกเกอร์ในครั้งนี้นะครับ เริ่มจากในรอบแรกนะครับ ซึ่งนักกีฬาไทยเล่น 4 คน รอบคัดเลือกรอบที่ 1 มาดูที่สายคนแรกครับก็คือขวัญใจหลายคนครับ มิ้งค์สระบุรี ณัชชารัตน์วงศ์หฤทัยนะครับแชมป์โลก 1 สมัยแชมป์โลกหญิงนะครับ ตอนนี้เธออยู่เป็นมือวางอันดับที่ 118 รอบแรกจับฉลากมาเจอกับเอียนเบิร์นนะครับ ซึ่งเป็นมือ 84 ของโลกวัย 40 ปี ถือว่าแข็งนะครับ เพราะว่าเบิร์นเนี่ยอยู่ใน ranking โลกมาตั้งแต่ปี 2012 นะครับ ถือว่าอยู่มานานแม้ว่า อาจจะไม่ค่อยได้เข้ารอบสุดท้าย หรือว่าอยู่ใน จุดที่หลายคนไปมองเนี่ยนะครับ แต่ว่าพวกนี้เป็นมือเคี่ยวนะครับ ไม่งั้นอยู่มาไม่ได้ระดับ 13 ปีนะครับ ทีนี้ถ้าในกลุ่มนี้ถ้าเรามองนะครับ ถ้ามิ้งผ่านเอ็นเบิร์นไปได้ ก็จะไปเจอกับอัลฟี่เบอร์เดนนะครับอัลฟี่เบอร์เดนเนี่ยเป็นมือเก๋าสายของมิ้งแต่ละคนเนี่ยเป็นมือเก๋าๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าผ่านรอบ 3 ไปได้เนี่ยจะเจอกับมือวางอันดับ 18 ซึ่งตอนนี้รอจับสลากอยู่ สมมุติว่าผ่าน 3 ด่าน สมมุตินะ ผ่าน 3 ด่านไปแล้ว กลุ่มที่จะเข้าไปไขว้นะครับ กลุ่มนั้นเนี่ยมีไปยู่หลูครับ ซึ่งเป็นนักสนุกเกอร์จีน สาวน้อยตัวนี้ก็แสบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีเลียมไฮฟิลนี่ก็เก๋านะครับ มีเหอกัวเคียงอันนี้ใหม่หน่อย แล้วก็สกอตโดนัลสันนี่คือกลุ่มที่มิงนั้นจะต้องเจอนะครับขณะเดียวกันคนต่อมาก็คือใบพัดศรีราชาครับสิริภาพรนวลทคำจันทร์มือ 125 ของโลก จะเจอกับฟารักอาจีฟนะครับซึ่งเป็นมือ 112 ของโลกจากปากีสถาน นะก็ สูสีนะครับ ถ้าผ่านไปได้เนี่ยสายนี้มีจอร์แดนบราวน์ในรอบที่ 2 แล้วก็มาร์ตินโอคอนเนลในรอบที่ 3 นะครับ กลุ่มนี้ถ้าผ่านไปแล้วในรอบสุดท้ายเนี่ยจะไปไขว้กับทางพอลดีวิลอเล็กซานเดอร์อูเชนบาเชอร์นะครับมี สิงซื่อเฮาจากจีน แล้วก็มือ 20 ซึ่งรอจากการจัดอันดับนะครับ 3 คนที่ 3 ของเราครับก็คือควิดคิวเฮาส์นะครับมนัสวินเพชรมาลัยกุลในมือ 113 ของโลกนะครับควิดเนี่ยจะเจอกับลีออนคอลลี่ซึ่งคอลลี่เนี่ยได้มาแข่งรายการนี้เป็นแชมป์เยาวชนโลกในรุ่น U19 นะครับเป็นคนล่าสุดเลยที่ได้แชมป์จากไอร์แลนด์ปีนี้เลยสดๆร้อนๆนะครับไปแข่งที่โมร็อกโกอายุ 18 ได้สิทธิ์ wild card มา ถ้าควิดผ่านได้ สายนี้กลุ่มนี้มีแต่มือเก่านั่นเลยครับนะถ้าผ่านได้จะเจอร็อบบี้วิลเลียมนะครับชื่อเหมือนนักร้องนะแต่ตัวนี้แข็งมากแล้วก็มีฟางเชงอี้อยู่ในรอบที่ 3 ทีนี้ถ้าไปไขว้อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยกลุ่มนั้นเนี่ยโหดเลยเพราะว่ามือเก๋ามาเลยครับ3คนแรกเนี่ยชื่อมาครับโอลิเวอร์ไลน์2เนี่ยก็คือโมฮัมเหม็ดมุตตาฟาชีฮับไอตัวนี้จาก UAE นะครับซึ่งเคยเอาชนะพี่ต๋องนะฮะพี่ต๋องศิษย์ฉ่อยในรอบชิงชนะเลิศ สนุกเกอร์รายการเอเชียนอินดอร์เกมที่มาเก๊าปี 2007 นะครับผมไปทำข่าวที่นั่นด้วยแล้วก็สายนี้ยังมีไมเคิลโฮลอันนี้ก็เป็นอดีตนักสนุกเกอร์ที่รูปหล่อนะครับก่อนหน้านี้รูปหล่อนะฮะแล้วก็เคยมาเล่น Thailand Ranking ในช่วงต้นๆที่เรานำนักสนุกเกอร์จากต่างประเทศเนี่ยมาผสมเล่นในตอนนั้นในช่วงบูมมากในยุคของคุณสินธุพูลสิริวงศ์นะครับนี่คือสายที่ควิดต้องเจอมีแต่มือเก่าทั้งนั้นเลยนะครับทีนี้มาต่อมาคือคนที่ 4 อันนี้สำคัญเพราะว่าซันนี่สายล่อฟ้าครับอัคนิส่งเสริมสวัสดิ์ปัจจุบันเป็นมือ 95 เจอกับกิส กูบาซานีซึ่งเป็นมือ 22 จากมุมไบนะครับประเทศอินตราเดียซึ่งเป็นมือ 119 มีโอกาสครับซันนี่ได้วัดใจนะครับแต่ถ้าผ่านเข้ารอบไปจะเจอของแข็งครับก็คือเดวิดเกรสในรอบที่ 2 แล้วถ้าผ่านเกรสไปอันนี้แข็งสุดแล้วมันเป็นประเด็นนั่นก็คือจะเจอกับหมูปากน้ำครับนพพลแสงคำ แม่เสียดายนะครับเพราะว่าไทยมันอยู่ในสายเดียวกันนะครับ สมมุติถ้าจะต้องไปตัดกันเนี่ยมันเสียดายนะครับก็หวังว่าจะผ่านเข้าไปแล้วถ้ากลุ่มตรงนี้เข้ารอบเพื่อไปในรอบที่ 4 เพื่อไปตัดไก่ไขว้อีกสายหนึ่งเนี่ยนะครับ ฝั่งนั้นเนี่ยมีไรอันเดย์ด้วยนะครับซึ่งจะมีเลียมเดวิสนะครับมีอาเมดเอลซาเยต แซนเดอร์สันแลมแล้วก็ไรอันเดย์ซึ่งถือว่าไรอันเดย์แข็งปักเลยนะครับแม้ว่าไรอันเดย์อาจจะไม่เหมือนเดิมแต่ยังไงก็เคี่ยวเวลาเล่นรายการนี้นะครับ ส่วนคนสุดท้ายก็คนที่6นะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่4ซันนี่แล้วก็5หมูแล้วนะคนที่6ครับก็คือ เอฟนครนายกเทพชยาอุ่นหนูครับเทพชยาก็เหมือนกับหมู ออกสตาร์ทในรอบที่3นะครับ F เนี่ยอยู่กลุ่มนี้น่าสนใจเพราะว่าในรอบแรกที่เขาจะต้องฟัดกันเองก่อนก็คือมุสตาฟา ด็อกแฮมเจอกับไซมอนแบล็กเวล คู่นี้ผ่านมาได้คนที่อยู่ในรอบที่2คือแมทธิวสตีเวนนะครับอดีตรองแชมป์โลก2สมัยไอ้หน้าหล่อก่อนหน้านี้นะเดี๋ยวนี้แกก็โทรมไปตามสภาพนะครับแมทธิวสตีเวนนั้นถ้า ตรงนี้นะครับด็อกแฮมแบล็กเวลแล้วก็แมทธิวเนี่ยผ่านเข้ามาจะเจอกับ F นะครับจะเจอกับ F ในรอบที่ 3 ทีนี้ถ้า F ผ่านได้จะมาไขว้กับกลุ่มนี้ กลุ่มนี้มีแอนดรูว์ฮิกกินสันนะครับมีไรอันโทมัสันแล้วก็น่ากลัวหน่อยก็คือเจียงจุนนะครับของจีนและจะมีมืออันดับที่ 22 ที่รอการจัดอีกครั้งหนึ่งจะอยู่ในกลุ่มนี้และจะมาไขว้เจอกับสายของ F นี่คือเส้นทางของนักกีฬาไทยในศึกสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกในปีนี้มันแน่นอนและรายการชิงแชมป์โลกบอกเลยติดตามที่นี่เดี๋ยวผมจัดให้เกือบทุกวันเลยแล้วกันนะครับถ้าชื่นชอบฝากคอมเมนต์หน่อยแล้วก็ ถ้าใคร ผ่านจุดตรงนั้นได้ให้กำลังใจที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับคนเราไม่รู้เลยครับว่าเราจะเจออะไรเราจะตายจากกันวันไหนครับเพราะนั้นแล้วไม่รู้จะทะเลาะแล้วก็จะด่ากันไปทำไมนะครับในโลกใบนี้ไม่นิยมครับที่นี่นิยมแต่ความสำราญแล้วก็เป็นเพื่อนซึ่งกันและกันแม้ว่าบางคนเราอาจจะไม่เคยเจอกันก็ตามนะครับ เอาละวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณฟาร์มเฮาส์สิงห์แล้วก็รถยนต์ซูซูกิครับสวัสดีครับ BeeLamsingTV นำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่น เป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี 7 ปี หรือส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท พร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 4,999 บาท พิเศษ กล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรีมีจำนวนจำกัด รีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีดได้แล้ววันนี้ จนถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้